ครับผมสวัสดีครับผมช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับเนาะ จากหน้างานจริงนะครับ จากบ้านหลังหนึ่งที่ผมได้มาทำวันนี้ครับเนาะ อ่าก็เป็นแนวทางในการทำนะครับเนาะ ทุกอย่างก็มาตรฐานการไฟฟ้าครับ ผมก็ได้ทำการดึงเมนอะไรเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ดึงไฟเข้าอาคาร ผ่านมิเตอร์เรียบร้อยนะครับเนาะดึงไฟเข้าอาคาร ดูข้างในกันครับเนาะว่าทำยังไง เป็นแนวทางในการทำนะครับบ้านของเขาออกลักษณะ ธรรมดาเนาะ มีอยู่สี่ห้องนอน ห้องโถงครับหน้าบุกหน้าบ้านไม่มีห้องน้ำ แนวทางผมใช้เมนเบอร์ยี่สิบห้าครับเนาะใหญ่ไปเลย เสร็จแล้วผมก็มาใส่แหลกตรงเสา เชื่อมเข้ากับ แหลกแหลกนี่ก็ยึดพุกอะไร เสร็จแล้วเชื่อมสายมีเนียมเบอร์ยี่สิบห้ากับเบอร์สิบหกเข้าด้วยกันสิบหกเป็นสิบหกทองแดงนะครับ นะครับมาดูข้างในครับ นะครับ ข้างในก็เป็นลักษณะแบบนี้เนาะเป็นฝ้าทีบายก ผมได้ใส่ สวิตช์ หนึ่งอันนะครับเนาะปลั๊กหนึ่งอัน ตามเจ้าของเขา การเดินสายเขาเป็นลักษณะข้างบนเป็นท่อเหลืองข้างล่างเป็นท่อขาว ข้างทำเป็นท่อขาวเดินลอยโชว์นะครับเนาะ ใส่โคมาอะไรประมาณนี้ครับใส่เข้ากล่องสวิตช์อะไรประมาณนี้ หลอดก็เป็นหลอดธรรมดาเป็น แอล อี ดี ยาว แอล อี ดี สั้นธรรมดาก็คือสิบ สิบวัตต์ ข้างนอกก็เป็นหลอด แอล อี ดี ยาว ยี่สิบวัตต์ ครับเหมือนกันทุกห้องครับ สวิตช์ปลั๊กเนาะทำเป็น ท่อขาวลอยโชว์ครับ นะครับเนาะเหมือนกันทุกห้องเหมือนกันทุกห้อง มีอะไรมากมายครับ ก็เป็นง่ายๆนะข้างบนก็ทำเป็นท่อเหลืองครับเนาะ มีจุดพักสายมีบล็อกอะไร อันนี้คือจุดมีตู้หลัก ตู้หลักก็มีอะไรก็มีกันดูด ลูกสะกิดย่อย มีสายดิน สายเมนหลัก สายเมนรอง เมนหลักก็คือมีจกจากการไฟฟ้าครับเนาะผมก็เหมือนเดิมครับหน้างานเหมือนเดิมก็คือ เอ่อนิวตัน จากการไฟฟ้าวิ่งเข้าหาบาร์กาวก่อน เสร็จแล้วจากบาร์กาววนเข้ามาจ่ายให้เบรกเกอร์ <coughs> นะครับเนาะส่วนไฟของการไฟฟ้าลายเส้นเส้นสีที่มาร์กสีน้ำตาล ก็จะเข้าที่เบรกเกอร์ไว้จ่ายให้ลูกสะกิดย่อยลูกสะกิดย่อยผมก็ใช้ฉายเบอร์สี่ครับเนาะ เอส บี เบอร์สี่ครับเนาะในการส่งไปหาแต่ละวงจรแต่ละห้องแต่ละห้อง ครับสายดินผมก็ใช้เบอร์สิบทองแดงนะครับนี่มีสายดิน นะฮะมีสายดินวงจรย่อยของมันที่ สายค่อนข้างเยอะผมก็เลยใส่เป็นรางครับเนาะไม่ได้ทำเป็นท่อนะครับข้างบนมีบล็อกพักอีกทีหนึ่ง นะครับเนาะ ก็เป็นแนวทางครับเนาะ อันนี้ก็ ข้างบนบล็อกพักนะครับ บล็อกพักสายข้างบน การมีหนู ก็ทุกอย่างไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับเป็นแนวทางในการทำครับเนาะ อ่าแล้วก็ การดูดก็การดูดตามมาตรฐานการไฟฟ้าเป็นตู้ยี่ห้อหนึ่งไม่ได้บอกยี่ห้ออะไรนะครับ ครับเนาะ ไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับ โอเค แล้วก็ วงจรที่ผมทำก็ทำเป็นลักษณะวงจรครับผมแยกเป็นสี่วงจรครับเนาะ สี่วงจรนี่คือ ห้องนอนซ้ายขวาเป็นวงจรที่หนึ่งนะครับ ห้องนอน ขวา ขวาสองห้องซ้ายสองห้องผู้ผิดเนาะวงจรที่สองแล้วห้องโถงเป็นหนึ่งวงจรแล้วมีห้องครัวข้างๆอีกหนึ่งวงจรเนาะ ห้องครัวเป็นห้องครัว ห้องครัวก็เป็นลักษณะห้องครัวธรรมดาป่ะไม้ นะครับ ต่อให้เขาแต่ยังไม่ได้รื้อเนาะ ก็ทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานการไฟฟ้าครับเนาะ นี่ก็คือวงจรที่ผมทำให้เขานะครับ เข้ามาเนี่ยครับ จอที่ผมทำให้เขาก็คือเป็นลักษณะ นอนหนึ่งนอนสองโถงห้องครัว นะครับ ก็เป็นแนวทางในการทำนะครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับ ยังไงก็ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ ถ้าคุณแคร์ก็ช่วยกด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ